สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่เดินหน้าประเทศไทยให้ความสำคัญกันต่อก็คือเรื่องราวของการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยปัจจุบันนั้นกว่า 67 ล้านคนแล้วนะครับแต่ว่าบุคคลที่มีสิทธิ์ตลอดจนสามารถที่จะได้รับการบริการจากทางด้านของหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสุขภาพและในทุกวันนี้เราเป็นที่ทราบกันดีครับว่าประเทศไทยนั้นเปลี่ยนผ่านจากสังคมที่เป็นคนวัยหนุ่มวัยสาวไปสู่ผู้สูงอายุกันแล้วท่านผู้ชมสังเกตนะครับในบ้านของท่านครอบครัวหนึ่งคิดซะว่า 3-4 คนทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอายุยืนยาวขึ้น มีอาหารดีมีเทคโนโลยีดีดูแลสุขภาพดีทั้งหมดนั้นในทางบวกเป็นสิ่งที่ดีครับในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือทำอย่างไรที่จะมีทั้งการบริหารการจัดการเจ็บป่วยได้ไข้ไปได้รับการรักษาถูกต้องทันเวลาและได้รับการอำนวยความสะดวกมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมาและที่สำคัญก็คือการที่จะต้องมีการทำงานสอดประสานรับกันเพื่อที่จะทำให้พี่น้องคนไทยนั้นได้มีสุขภาพที่ยืนยาวและที่สำคัญก็คือสามารถบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันนะครับ วันนี้ท่านแรกนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขส่วนท่านต่อไปก็คือนายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนีรมัยรักษาการปลัดกระทรวงสาธารณสุขและท่านสุดท้ายคือนายแพทย์วินัยสวัสดิวรเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่เราคุยกันได้อยู่ตลอดเวลานะฮะอย่างผมคนหนุ่มคนสูงอายุสูงวัยต่างๆก็คุยกันเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะวันนี้ทุกวันเนี่ยเราต้องการให้มีสุขภาพที่ดีกันต่อไปนะครับผมเริ่มต้นที่ท่านรัฐมนตรีก่อนนะครับว่าขณะนี้เนี่ย เรื่องของการเป็นนโยบายภาครัฐที่ต้องการอยากให้ระบบ เรื่องของสุขภาพกับคนไทยเนี่ยจะถูกพัฒนาไปในทิศทางไหนที่แตกต่างจากในอดีต ที่ผ่านมา
คือขอเรียนว่า ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับว่า
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยสามารถให้การประกันสุขภาพ ให้แก่ประชาชนไทยทุกคน ได้นะครับคือ เมื่อเจ็บป่วยเนี่ยนะครับคนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิที่จะได้เข้ารับการรักษาพยาบาลนะครับโดยโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะครับทุกคนนะครับ
ทุกคน
อาจจะมีสิทธิ์ที่ต่างกันนะฮะอยู่3สิทธิ์ด้วยกัน หากเป็นข้าราชการ
ครับ
ก็จะได้สิทธิสวัสดิการข้าราชการอันนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก5ล้านคน
ครับ
รวมทั้งครอบครัวนะครับถ้าหากว่าเป็นกลุ่มที่ทำงานภาคธุรกิจหรืออุตสาหกรรมนี่ก็จะอยู่ในประกันสังคม
ครับ ครับ
ก็มีอีกประมาณสัก10ล้านคนนะครับ
อ่าฮะ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เหลือจำนวนมากเลยนะครับก็คือ48ล้านคนเนี่ยจะอยู่ภายใต้ระบบที่เราเรียกว่าหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่ดูแลโดยนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่จะคอยดูในเรื่องของการจัดสรร งบประมาณหรือการที่จะจัดหาบริการทางด้านสุขภาพ ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่จะเป็นผู้จัดการบริการสุขภาพอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือระบบที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน
นะ
ซึ่งทำมาแล้วประมาณ 13 ปีหลังจากที่มีกฎหมายที่เราเรียกว่าพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ.
ครับ
2545 เกิดขึ้น
อ่าฮะ
ครับ
ครับ13 ปีผ่านมาเราทำอย่างนี้มาแล้วนะ
ใช่ครับ
นับจากวันนี้เป็นต้นไปคือระบบเนี่ยมันจะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
เพื่อตอบโจทย์กับคนที่มีสิทธิ์คนไทยทุกคนเนี่ยยังไงครับในเชิงนโยบาย
ครับ ถูกต้องครับ ก็ขอเรียนว่าใน 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การที่ประชาชนไทยได้รับ หลักประกันสุขภาพโดยทั่วหน้าเนี่ยนะครับก็
ครับ
ทำให้เห็นถึง ผลที่ดีขึ้นต่อสุขภาพที่วัดได้เป็นเชิงผลลัพธ์เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
อาทิเช่น
ครับ
อัตราตายของทารกนะครับ อัตราตายของมารดา
อ่าฮะ
นะฮะที่เราถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดทางสุขภาพที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ลดลงนะครับตามลำดับ อายุขัยของประชาชนไทยทั้งชายและหญิงเนี่ย
อืม
สูงขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือว่า ความ ล่มสลายทางเศรษฐกิจนะครับ หรือที่เรียกว่าการที่เจ็บป่วยซะจนจะต้องสิ้นเนื้อประดาตัวจากการที่
ครับ
ต้องใช้เงินรักษาเนี่ยอันนี้ลดลงไปอย่างมากเลย
อืมอืม
นะครับมีการประมาณกันว่าอาจจะทำให้ ประชาชนประมาณแสนครอบครัวที่พ้นจากสภาวะที่จะต้องล้มละลายจากการ
อ่าฮะ
เจ็บไข้ได้ป่วยและการรักษาพยาบาล
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่ทำให้เห็นประโยชน์นะครับในภาพรวม แต่ในส่วนตัวบุคคลเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือเวลาที่ประชาชนชาวไทย
ครับ
เจ็บป่วยก็จะได้รับการดูแลนะครับ โดยทุกๆมิตินะครับทางด้านสุขภาพเนี่ยคำว่าสุขภาพนี่ไม่ได้หมายความถึง เรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเดียวนะครับ
หรือเป็นไข้เป็นไออะไรแค่นั้นไม่ได้แค่นั้น
เรามองตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพ
ครับ
ให้ไม่เจ็บไม่ป่วย
อืม
การป้องกันโรคไม่ให้เกิดโรค
อืม
อันนี้ถ้าเจ็บป่วยแล้วเราก็ดูแลรักษาแต่เจ็บป่วยแล้วดูแลรักษาแล้วยังบางทีก็ต้องฟื้นฟูสมรรถภาพ
ครับ อืม
นะครับ เช่นเป็นโรคที่บาดเจ็บหรือว่าทำให้เกิดอัมพาตอัมพฤกษ์อย่างนี้เป็นต้น
ครับ ฮะ
ตลอดจนการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ต่างๆด้วยทางด้าน
นี่ก็คือทุกมิติทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับนโยบายนับจากนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ครับผม ครับ
ในการขับเคลื่อนนโยบายให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนรักษาการปลัดท่านมองยังไงครับ
ก็ผมคิดว่าเป็นพัฒนาการของประเทศเรานะครับ
อืม
13 ปีที่มีหลักประกันสุขภาพเนี่ย
อืม
แม้เราทำให้คนที่จะหายเจ็บป่วยและหายล้มละลายจากการเจ็บป่วยเนี่ย
อ่าฮะ
ซึ่งมากมายมโหฬารเนี่ยนะครับ
ใช่
แล้วกี่โพลกี่โพลก็ว่านโยบายนี้จริงนโยบายนี้ไม่ใช่ประชานิยมนะครับ
ครับ
เป็นการประกันสิทธิการมีชีวิตอยู่ในสุขภาพ ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนนะครับ
และเป็นสิทธิพื้นฐานของคนด้วย
และที่สำคัญก็คือว่าการมีระบบหลักประกันเนี่ยจะทำให้ต้นทุนทั้งหมด ถูกพัฒนาการในทิศทางที่เติบโตใช้มากขึ้นอย่างมีเหตุมีผล
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับทำให้
ครับ
ภาวะของประเทศเราที่เราเข้าสู่สังคมสูงอายุ
ใช่
อันนี้เร็วมากนะครับ
ถูกครับ
เราเนี่ยเร็วช้ากว่าญี่ปุ่น
อืม
ช้ากว่าประเทศเกาหลีใต้
อืม
ช้ากว่าสิงคโปร์นะครับเราเป็นประเทศที่
อืม
4 ในเอเชียนะครับ
โอ้โห
ที่เราสูงอายุเร็วขนาดนั้นเพราะเมื่อตอน
โอ้
2510 กว่าถึง 20 กว่าเราวางแผนครอบครัวอย่างรวดเร็วนะครับ
นั่นเองฮะอืม
แต่สิงคโปร์มีรายได้มากกว่าเรา 10 เท่า
ครับ
เกาหลีใต้มีรายได้มากกว่าเรา 5 เท่า ญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงนะครับมากกว่าเรานะครับ
สูงมาก
แต่เรารายได้เพียงแค่นี้
อืม
และนี่คือสิ่งที่ต้องรักษาความสมดุล
อืม
ว่าเทคโนโลยีเจริญขึ้นผู้คนสูงอายุมากขึ้น
อืม
เมื่อเจ็บป่วยก็ต้องใช้การบริการมากขึ้น
อืม
ส่วนกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมี Market Share มีส่วนแบ่งการตลาดในการดูแลรักษาพยาบาลอยู่ประมาณทัก 7-80% แล้วแต่บางพื้นที่บางจังหวัดอาจจะ
ครับ
100% เลยนะครับ
ใช่
ถ้าในกรุงเทพอาจจะไม่ถึงแต่เฉลี่ยทั่วประเทศประมาณ
อ่าฮะ
80% นะครับ
อืม
ภาระอันนี้จึงเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักนะครับ
โอ้
หนักในที่นี้หมายถึงว่าบุคลากรเราก็ในต่างจังหวัดในชนบทเราก็ยังขาดแคลนอยู่
ครับ
แต่เราก็มีระบบที่ต่อเนื่องเชื่อมโยง
อืม
มันไม่ได้เสร็จในโรงเรียนเดียวกันเหมือนการศึกษาที่ต้องมีอนุบาลแล้วก็มีประถมแล้วก็มัธยมแล้วเข้ามหาวิทยาลัย
อืม อืม
เราก็ได้จัดบริการเหล่านี้เพื่อให้มันเข้าถึงการบริการยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนจะทำบายพาสเส้นเลือดหัวใจเนี่ย
เนี่ย
เมื่อก่อนต้องมาทำที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
บอลลูนหรือบายพาสเนี่ย ใช่
เวลานี้ที่ลำปางก็ทำได้
ก็ทำได้แล้ว
ที่เชียงรายก็เริ่มทำได้ที่อุดรก็ทำได้ที่อุบลก็ทำได้ที่โคราชทำมาได้เป็น10
อ่าฮะ
ปีนะค
โอ้
รับ
อ่า
สวนหัวใจเนี่ยเดี๋ยวก็มีอยู่10 กว่าแห่ง
ครับ
ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นในปีหลังๆนี้ทั้งสิ้นนะครับ
อืมหืม
อันนี้คือการเราขยายบางส่วนบริการทันครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ในหลายที่นะครับ
อืมหืม
คนเจ็บป่วยต้องไตวายถ้าไม่ล้างไตก็เสียชีวิต
ถูกครับ
เราก็เข้าถึงการล้างไตโดยเครื่องโดยทางหน้าท้อง
ครับ
แล้วเราก็เป็นประเทศที่เติบโตในเรื่องเหล่านี้มากคุณภาพชีวิตเราก็ดีขึ้นอายุขัยก็เฉลี่ยมากขึ้น
อ่าฮะ อืมหืม
อันนี้คือด้านขยายบริการ
นะ
เมื่อเจ็บป่วยแล้ว
เมื่อเจ็บป่วยนะ
เมื่อเจ็บป่วยแล้ว
อืม
ก่อนเจ็บป่วย เราก็ในโดยเฉพาะในชนบททำได้ดีกว่าในเมืองใหญ่ๆนะครับต้องเรียนตรงๆนะครับ
ครับอืม
เช่นคนอายุ 35 ปีต้องตรวจวัดความดันเจาะเลือดดูเบาหวาน
ถูก
แล้วเพื่อเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆนะครับ
อืม
อันนี้ในชนบทเราทำได้
โอ้ตัวเลขสูง
80-90% โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะในภาคกลางที่อยู่ในชนบทในเมืองใหญ่ๆขนาดนี้เรายังทำได้ไม่ครอบคลุมถึงนะครับ
ครับ
อันนี้คือ หาผู้ที่ก่อนป่วย
ก่อนป่วย
เพื่อให้รักษาให้เร็วขึ้นโดยเฉพาะโรคที่รักษาและจำเป็นว่าเช่นเบาหวานความดัน
ใช่
ซึ่งมีมากมายมโหฬารเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ทำให้คนเข้าสู่ระบบการรักษามากขึ้น
อืมหืม
นะครับก็ทำให้การใช้บริการโรงพยาบาลแน่นขึ้น
อืมถูก
13 ปีของเราหลักประกันสุขภาพ เราเริ่มต้นเมื่อปี 2545 หลังวิกฤตเศรษฐกิจลดค่าเงินบาทปี
ครับ ใช่ครับ
40 นะครับ ตอนนั้นเงินลงทุนเราน้อยมากนะครับแต่บุญเก่าเรายังมีเยอะ
ถูกครับ อืม
แล้วก็เรามาเริ่มมีเงินลงทุนมากๆประมาณสัก51 52จนถึงปัจจุบัน
ครับ
อย่างปีนี้นะครับปี 58นี่นะครับกับปี59ปีหน้างบประมาณเรารู้แล้วนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
เศรษฐกิจบ้านเราไม่ดี
อ่าฮะ
นโยบายรัฐบาลงบประมาณแผ่นดินก็ต้องลงทุนให้มากขึ้นก็ลงทุน 20% ของงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดคือ
ครับ
540,000 ล้านกระทรวงสาธารณสุขได้เงินลงทุนอย่างเดียวนะครับ 20,000 กว่าล้านเยอะๆเลยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมากเป็นประวัติการ
ครับอ่า
นะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เป็นหมื่นล้านเฉพาะเรื่องลงทุน
อ่า
โรงพยาบาลนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ อืม
ก็จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าหลายๆที่ต้องยอมรับครับ
อืม อ่า
ยังมีหลายๆที่ที่ พี่น้องประชาชนไปรับการบริการก็ยังแออัดยัดเยียดหลายๆที่นะครับ
นั่นแหละ อืม
เราก็พยายามจะกระจัดกระจายส่งหมอจากโรงพยาบาลใหญ่ที่บางเวลาห้องผ่าตัดยังวันว่างจากห้องผ่าตัดก็ไปผ่าที่โรงพยาบาลอำเภอเช่นผ่าตา
ครับ อืมอืมอืม
นะครับไปทำอะไรข้างนอกนะครับ
อืม
ที่โรงพยาบาลอำเภอเล็กลงอันนี้ก็เป็นการขยายจัดบริการให้โรงพยาบาลอำเภออย่างปีนี้ในเมื่อเช้าที่ประชุมกันมาเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
เรายกฐานะโรงพยาบาลประจำอำเภอ
อ่าฮะ
ให้มีสถานะเหมือนโรงพยาบาลประจำจังหวัด
อืมอืม
21 โรงนะครับ
21แห่ง
พวกนี้ก็จะมีหมอแผนกสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับอืม
ในเบื้องต้นเนี่ยครบอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าประเทศไทยเรามีจังหวัด77 จังหวัดไม่รวมกรุงเทพก็76
อ่าฮะ
จังหวัดเนี่ย
อ่าฮะ
แต่เราจะมีโรงพยาบาลระดับจังหวัดมาตรฐานระดับจังหวัดเนี่ยนะครับมีอยู่97บวกอีก
ครับ บวก 20 อืม
20 ก็เป็น 117 โรงพยาบาล
117 อ่าครับอืม
นะครับแล้วเราก็มีโรงพยาบาลระดับภาค
อืม อ่า
33 แห่ง
ครับ
แล้วเราก็มีอยู่10 กว่าแห่งที่สามารถทำเส้นเลือดบายพาสหัวใจได้
อืม
อันนี้คือการพยายามจัดบริการ
ครับซึ่งเดี๋ยว
นะครับแล้วก็อนาคตเตียงก็จะเพิ่มขึ้น
อ่า
ในอนาคตที่แม้ไม่สามารถสะดวกสบายทั้งหมด
อ่าฮะ
แต่ก็รับประกันการเจ็บป่วยที่จำเป็นได้
อืมฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูความคืบหน้าตรงนั้นกันต่อ
นะครับ ครับ
ในฐานะท่านเป็นเลขาธิการสปสช.ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือ
สำหรับนโยบายนี้
ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาขยายบริการเนี่ย
อืม
สิ่งสำคัญคือเราต้องถามว่าเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าใช้จ่ายในการบริการ
เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลย ครับ
งั้นสำนักงานก็มีหน้าที่ในการที่จะ เรียกว่าดูแลเรื่องของการเงินของระบบสาธารณสุข
ครับ
ฉะนั้นต้องเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยออกแบบโดยที่รัฐบาลเป็นคนแบกรับค่าใช้จ่ายเป็นหลักใช่ไหม
อ่าฮะ
ฉะนั้นกลไกที่สำคัญคือว่า เมื่อมีการขยายบริการระบบมันต้องรองรับว่าไอ้บริการที่เกิดขึ้นโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นเขาจะเอาค่าใช้จ่ายจากไหน
ฮะ ใช่อืม
ทั้งในแง่ของการหาเงินมาแล้วก็การมีส่วนร่วมในการควบคุมการใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพ
อืม
งั้นกลไกที่ทำจะเห็นว่าดังนั้น2หน่วยงานคือตัวกระทรวงซึ่งทำหน้าที่ในการให้บริการ
อืม ครับ
ตัวสำนักงานซึ่งเป็นคนหาเงิน
ครับ
มาจ่ายเนี่ยมันต้องทำงานควบคู่กันไป
ประสานกันอืม
ประสานกันอันนี้สำคัญมากเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้น
ครับ อ่าฮะ
สิ่งนี้สำคัญคือว่าโรคที่เราพูดถึงเวลาสังคมมันสูงอายุมันจะโรคที่เป็นโรคเรื้อรังโรครักษายากโรคราคาแพง
ใช่
เหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ การวางระบบในแง่กลไกทางการเงินเนี่ย
อืม
เราใช้กลไกในลักษณะที่ เราเป็นศูนย์กลางของการเงินเนี่ย
ครับ
ใช้อำนาจในการต่อรองอำนาจในการเจรจาต่อรอง ผมยกตัวอย่างสิ่งที่พอรัฐบาลต้องแบกรับอย่างเงี้ย สมัยก่อนสายสวนหัวใจนะครับราคาเส้นละประมาณ
อย่างเงี้ย ครับ
85,000 ขณะนี้เนี่ยเราซื้อได้ราคาหมื่นกว่าบาทราคายี่ห้อเดียวกันเลยครับ
ยี่ห้อเดียวกันด้วย
จาก 85,000 เหลือประมาณ 12,000 13,000 บาทต่อเส้นปีหนึ่งเราใช้ประมาณ
คุณภาพเดียวกันมาตรฐานเดียวกัน ครับ
30,000 เส้น
ครับ
เพราะฉะนั้นกลไกทางการเงินเพื่อจะให้ประชาชนเข้าถึงบริการเป็นเรื่องสำคัญและต้องทำงานควบคู่กับกลไกในเชิงนโยบายในการจัดการ
ครับ
งั้นบทบาทที่ผ่านมาเนี่ยในแง่ของการสิ่งที่ประชาชนได้รับก็คือการไปใช้บริการเข้าถึงบริการ
ครับ
แต่ว่าเบื้องหลังคือเรื่องของการจัดการทางการเงินเพื่อให้หน่วยบริการสามารถยังคงความสามารถในการให้บริการประชาชนได้
ครับ
อันนี้เป็นส่วนที่ต้องเรียนว่านั่นคือบทบาทที่สำคัญของสวชในการจัดการนะครับ
ฮะ ใช่ครับฮะแล้ว
งั้นจะเห็นว่ามันต้องทำงานคู่กันไปครับ
ร่วมกันสอดประสานกันครับผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามกับเราในเดินหน้าประเทศไทยซึ่งวันนี้เราฟังจากทั้ง3ท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดระบบ
ครับ
ดูแลสุขภาพประชาชนทุกมิติเนี่ยได้เห็นแล้วว่านโยบายจากนี้จะเดินทางไปยังไงกันต่อเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าประเด็นที่น่าสนใจเมื่อสักครู่ก็คือว่า ประชาชนแม้ไม่ดูแลรักษาตัวเองหรือดูแลรักษาตัวเองถึงระดับหนึ่งก็ยังเจ็บป่วยได้ไข้สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดจะเกิดเป็นมิติใหม่นับจากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียนของหน่วยงานและหลายคนที่เกี่ยวข้องแต่วันนี้จะเดินทางในรูปแบบใหม่เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีสิทธิ์ได้รับการรักษาอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเราจะติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้กับเดินหน้าประเทศไทยนะครับวันนี้เราทั้ง3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ